สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะ เดี๋ยววันนี้นะ จะพาทุกท่านมาเปิดกล่อง Oversea นะครับ ไอตัวตั๋ว ยิกดาซิลเนี่ยยังไม่ได้เปิดนะ ยังหยุดไว้ก่อน เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเปิดกล่องอีกแบบนึงที่รู้สึกจะให้ของที่ค่อนข้างจะดูดีมีราคานะ เป็นของ Oversea 15 นะครับ <coughs> กล่อง Oversea 15 ซึ่งของแค่ระดับ Semi Rare เนี่ย ก็มีราคาแพงแล้วนะ ซึ่งเป็นก็คือ Skill of Radon นะ ราคาประมาณ 800 ล้าน <coughs> แค่ของธรรมดาเนี่ย ก็มีราคาสูงแล้วนะ ก็เลยคิดว่าต้องมาลองสักหน่อย แล้วก็พอดีมี KP Point เนี่ย 2,600 นะ จากตอนแรกเนี่ย ที่เหลือ 2,200 แล้ว อยู่ดีๆ KP Point เหมือนมันจะเพิ่มขึ้นมา ก็งงเหมือนกันนะ หรือว่าเราอาจจะจำไม่ได้เองก็ได้นะ จริงๆเราเช็คได้นี่นะ ว่าวันก่อนเราเปิดไป KP Point เราเหลือเท่าไหร่นะ <coughs> นี่ฮะ กล่องอันเนี้ย เด็ดๆก็เลยของหลัก Semi Rare Skin of Radon นะ ใน Baby Dragon นี่ก็ประมาณ 300 ล้านแล้วนะ ที่เหลือ Dragon Trainer Shoe มันก็น่าใช้นะครับ ส่วนของธรรมดาเนี่ย <coughs> ถ้าได้ของธรรมดาทั่วไปเนี่ย ก็น่าจะขาดทุนนะ Blacksmith Blessing 90 ล้าน Battle Manual นี้เท่าไหร่ ไม่แน่ใจ Buddy Dead Bun อันนี้น่าจะสัก 75 ล้าน Battle Manual นี้ <coughs> ประมาณ 80 ล้านนะ Party Artifact 110 ล้านนะ Tree Sprout นี้รู้สึกจะเป็นของ rare นะ ไม่เห็นมีขายในตลาดนะ อันนี้น่าจะเป็นทีเด็ดอัน Tree Sprout Dragon อันนี้ตัวนี้ก็น่าเอาไปใช้นะ ใช้ได้ทุกอาชีพเลเวล request level ไม่เยอะด้วยนะครับ Fluffy Fish Shoe อันนี้เหมือนจะเป็นไอเทม rare นะ Chatty Parrot เอาละแต่ถ้าเราดวงไม่ดีเราอาจจะไม่ได้ไอเทมพวกสวมใส่เลยก็ได้นะ อาจจะเป็นแค่ 4 อย่างข้างล่างเนี่ย ซึ่งก็เคยเปิดมาแล้วนะ ว่ารู้สึกจะไม่ได้ <laughs> ไอเทมสวมใส่เลยของแบบเนี้ย เอาเราลากไปก่อนนะ 7 กล่องก็ได้ 8 กล่องเนาะ ได้ไหม อ๋อไม่ได้ เคยลากผิดด้วยนะ8ของไป24ลุ้นกันแค่นี้อันนี้เคยเห็นคนลุ้นกัน30-40กล่องยังไม่ได้ของเลยนะครับ ขนาดลุ้นเยอะๆเนี่ยยังไม่ได้ก็เพราะเราจะซื้อเยอะเลยนะแบบเนี้ย เล่นพอหอมปากหอมคอบางคนเปิดเนี่ยฮะประมาณเนี้ยได้ของแรมา2ชิ้นโอ้โหไม่งงเหมือนกันนะ เท่าที่ดูตอนนั้นน่าจะเป็นของกมลเวนะเปิดได้ Imperial Feature แล้วก็ตัว อะไรนะ Gambler Seal นะเปิดไม่กี่กล่องเลยนะ ได้หมดเลยนะ2แบบ ดวงดีมากๆนะครับ ต่อไปเรามาดูกันนะครับว่า เราจะได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ไม่แรกคือถ้าของแรงไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะครับ ผ่านไปเลยของแรกนะครับ ขอไอเทมทั่วไปสักชิ้นหนึ่งก็เฮแล้ว น่าจะคืนทุนได้เอาไปครับผม เฮ้ยชู อ๋ออาจจะเป็นตัว trainer shoe นะครับ ก็ยังดีนะเป็นของสวมใส่เนี่ยดูแล้วราคาน่าจะสูง พอได้นะใช้งานก็ได้ด้วยเอาต่อไปครับผม Battle Manual 80 ล้านอันนี้ขาดทุนไปราว40 ล้านนะ1 2 3ไปครับ Battle Manual ขาดทุนอ่ะ1 2 3โอ้โหแม่ง Battle Manual รัวๆเลย เนี่ยไอ้กล่องเนี้ยก็น่าจะอันตรายมาก1 2 3 Blacksmith Blessing ก็ยังโอเคนะ90 ล้าน1 2 3ไปครับผม อ้าวไหนโอ้โถ BMX 3 1โอ้ได้มา4เลยนะ Battle Manual เหลือ2กล่องเท่านั้นนะฮะ1 2 3ชูนะครับเอ๊ะอาจจะเป็นชูรองตัวนั้นนะครับ น่าจะใช่นะ1 2 3เพชรเกียร์เฮ้ยนี่ไงฮะดอก อันนั้น ดอกที่ไม่มีขายในตลาดนะครับอันเนี้ย เฮ้ยรู้สึกเหมือนจะได้ของแรมา1ชิ้นนะครับ หรือจะเป็น Chatty Parrot เดี๋ยวแป๊บนะขอดูก่อนนะครับผม Headgear Bottom อาจจะเป็น Chatty Parrot มีนกแก้วนะครับ Reduce Variable Case Skill 1% for every 31 inch นะครับ Sea Spout Reduce Case Time Skill by 5% นะครับ อันนี้ไม่มีขายในตลาดนะ Tree Sprout เนี่ย ส่วน Chatty Parrot มันจะเห็นอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะ โอ้รองเท้าก็มี semi rare กับ rare เหมือนกันนะครับ ได้มา2คู่ ถ้าเป็น semi rare ก็คือ Dragon Trainer Shoe ตัวนี้อยากได้นะครับ ก็สามารถเอาไปช่วยเก็บบวก EXP ได้นะ เมื่อเราไปตีแบบมังกรนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทุกอาชีพด้วย Require K Level 30 นะครับ คลาส 1 คลาส 2 คลาส 3 ใช้ได้หมดนะฮะรองเท้าชนิดนี้ เราจะได้ของ rare หรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาลุ้นตอนส่องนะ ได้ headgear มา1ชิ้น garment ไม่ได้นะ Skin of Ladon ราคา 800 ล้านไม่ได้นะครับ Red Baby Dragon อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน คิดว่าไอ้ Red Baby Dragon เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปซื้อก็ได้ 300 ล้านนะครับ แล้วก็รองเท้ามี Fluffy Fish Shoe นะที่เป็นของ rare รู้สึกจะมีของ3ชิ้นนะครับ มีอยู่3ชิ้น อาจจะเป็น dragon 2คู่ก็ได้นะครับรองเท้าเก็บ EXP dragon นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มส่อง3ชิ้นนี้จะเป็นอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวว่ากำไรขาดทุนยังไง เดี๋ยวจะเอามา เอาไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ ว่า ตกลงแล้วเนี่ย เซตนี้กำไรหรือขาดทุนประมาณเท่าไหร่นะครับ เราไปส่องรองเท้าก่อนครับว่าจะได้ของ rare ไหมเอ้า มันไปกด วิ่งนะ เดี๋ยวเราไปกดวิ่งเมื่อกี้ ไม่ เอาใหม่เอาใหม่ เราจะแว่นเดี๋ยวเราไปกดวิ่งซะ ทำไมลากผิดลากถูก ของแรหรือของใช้เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคเดี๋ยวกลับไปนั่งก่อนกลับไปนั่งที่เดิม ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ ของที่ได้จากการเปิด ครั้งก่อนเนี่ยก็เอามาใส่เองหมดแล้วนะ <laughs> เซฟาริม เซราพิมโคโรเนต900 ล้านก็เป็นสมบัติส่วนตัวไปแล้วยังไม่ได้ขาย จะเป็นของ rare ไหมนะฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใช้เวลาดูสักนิดนึง หรือจะเป็นรองเท้า dragon 2คู่ก็ไม่เป็นไรเอาไปขายสักคู่นึงครับ น่าจะถูกนะครับ เราดูรองเท้าก่อนนะครับส่วน headgear เดี๋ยวดูทีหลัง จะเป็นของ rare หรือเปล่า ของ rare นี้ไม่รู้ราคาเลยเพราะมันไม่เห็นราคาขายในตลาดนะครับ เอาละครับไปดูครับผม โอ้ Dragon Shoe นะครับ Dragon Trainer Shoe เนี่ยในควาย30ว่าอันนี้นะอยากได้มาใช้อยู่นะครับเดี๋ยวไปดูในราคาตลาดดู น่าจะอยู่70นะ70 ล้าน เพราะว่าเห็นมีคนเอามาขายกัน Dragon TRAIN Dragon Trainer Shoe นะครับ นี่ฮะของเราแบบมีสล็อตนะฮะ75 ล้านครับผมแต่ก็โอเคนะไม่มีคนวางขายเป็นคู่แข่ง อย่างน้อยของเราถ้าขายได้อันมาขายก็ยังโอเคนะเพราะมันมีคนมาวางแข่งกับเรา <laughs> อ่ะต่อไป จะเป็นแรไหมฮะลุ้นดูครับ เปิดดูตรงนี้เห็นเลยนะครับว่าจะใช่หรือเปล่า โอ้โหเป็น Dragon Trainer Shoe คู่หนึ่ง โอเคเดี๋ยวเอาไปวางขายนะครับ ส่วนอันนี้นะครับชิ้นที่3นะครับ เซตนี้จะกำไรหรือขาดทุนอยู่ที่ไอเทมชิ้นนี้เลยนะถ้าเป็นของ rare ขึ้นมานี่ เอาไปครับ Tree Sprout นะฮะ Tree Sprout หรือ นกแก้วนะครับ ไปครับผม โอ้โหนี่ที่ Tree Sprout นะครับ ดูเหมือนเราจะเป็นของ rare นะครับ ไม่มีขายในตลาดนะครับเนี่ยเราไปดูคุณสมบัติกันก่อนนะ เฮ้ย ดูเหมือนว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนเหมือนกับกำไรนะโดยรวมแล้วจากไอเทมชิ้นเนี้ยฮะ Require Level 80 นะใช้ได้ ทุกอาชีพนะครับ ลดเวลาไล่ลง 5%นะครับผม เซตโบนัสถ้าเราใส่กับคาดุนเอีย นะครับ Magic Attack บวก Addition Magic Attack 20 ถ้าเรา Dex สูงถึง 108 นะฮะ Add Magic Attack 30% if user Weight Dex 120 or higher reduce variable guess time of skill ลดไล่ออกมา 2% นะครับ เอาละครับ อันนี้น่าจะเป็นของพวก อาชีพสายเวทนะครับ ลดไล่ 3% ถ้าเรา Dex 108 ดูไปเรื่อยนะ ดูเหมือนจะคุ้มไอเทมชิ้นนี้ เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว มันเป็นของที่มีขายในตลาดแล้ว พอดีเรามาหาจังหวะไม่ดีหรือเปล่านะครับ มันเลยไม่มีขายนะเดี๋ยวเรา search ดูนะครับ เรา อ๋อนี่ไงล่ะฮะอ๋อไม่ใช่นี่แค่ costume นะครับ โอ้แม่ง costume ยัง900 ล้านเลยนะครับผม เนี่ยแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้นะฮะราคาตัวนี้เท่าไหร่แต่เป็นของ rare นะครับโอกาส drop แค่ โอกาสเปิดเจอเนี่ย ไม่ใช่ของ rare นะเป็นของ semi rare นะครับ โอกาสเปิดเจอ 5% นะครับผม แต่ก็ไม่มีขายในตลาดก็เลย ไม่รู้ราคาแล้วจริงๆราคา มันเป็นยังไงกันแน่ครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนท้ายตีว่าอันเนี้ย เราไม่เห็นราคานะครับว่ามันเท่าไหร่ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะ 1B นะถ้าเป็นของ rare นี่ 1B ขึ้นแน่นอนแต่พอเป็นของหลัก semi rare นี่อาจจะ ไม่สูงมากนะ300 300 400เราตีไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว เราค่อยมาวนดูในตลาดเรื่อยๆนะครับว่า ตกลงแล้วไอ้ตัวเนี้ยไอเทมชิ้นนี้ราคามันเป็นเท่าไหร่นะครับผม ที่เหลือเป็น Battle Manual นะครับ แล้วก็ Blacksmith Blessing ไหนเอ่ย Blacksmith Blessing 8 ชิ้นนะครับ จากก้อนนี้เดี๋ยวจะเอาไปใช้นะครับ หนึ่งคู่ขายหนึ่งคู่นะครับ ที่สเปา จริงๆอาชีพไบโอเนี่ย ก็ไม่คิดว่าน่าจะใช้นะครับที่ชิ้นนี้ แต่เรามีมองอยู่เดี๋ยวต้องไปเทสดูกับมองนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปดูว่ากำไรขาดทุนเท่าไหร่